สวัสดีค่ะ check sound ค่ะพี่น้อง check sound นะคะ check sound วันนี้คุณแม่แต่งหน้าแล้วตะเว้นนะคะ มีเวลามา check sound จอ แอล อี ดี ก็มาแล้วนะคะ จอ แอล อี ดี ก็มาแล้ว อืม เตรียมความพร้อม หนึ่งทุ่มตรงเจอกันนะคะ หนึ่งทุ่มโดยประมาณไม่ก็ประมาณหนึ่งทุ่มสิบห้าหรือว่าหนึ่งทุ่มยี่สิบประมาณนี้ไม่เกินหนึ่งทุ่มยี่สิบนะคะ เราจะเริ่ม standby แล้วนะคะ อืม กดไลค์กดแชร์วนไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ กว้างขวางพี่น้อง กว้างขวางกว้างขวาง ปูสาดรอเด้อพี่น้อง ปูสาดปูเสือรอ นี่เลยนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ เอาขึ้นหน่อยเถอะ อันนี้ไม่บ่นี่ มันแตกต่างกันจังได มันง่ายกว่ากันบ่ เออแล้วแต่เจ้าสัน <laughs> หาแนวยากให้เจ้าของก็เป็นเนาะ อาจารย์นักดนตรีนะคะ บ่สมน้ำสมเนื้อเลยผู้บักใหญ่หนึ่งเป่าอันน้อยๆโอ้ย บัดผู้น้อยๆคือเป่าอันใหญ่แท้บัดนี้ อาจารย์น็อตอาจารย์แน็ก สามนอนะคะสามนอ น็อต แน็กนะ อาจารย์ตอดอาจารย์ตั้ม สามต่อประมาณนี้ <laughs> ตัวตอดตั้ม
เช็ค เช็คทดสอบเช็คเช็ค เช็คทดสอบ
อันนี้เครื่องเสียงเรานะคะอาจารย์สันมือมิกนะคะ
เช็คเช็ค เช็ค ชื่อชื่อ
อาจารย์บิวมือกลองนะคะ
ชื่อครับผม ชื่อ
ผู้สาวหลายเด้เพิ่นนี่
ชื่อชื่อทดสอบเช็ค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 
ทีมงานอุบลสายันสาวนะคะ
เช็คเช็คเช็คทดสอบเช็คเช็ค ชื่อชื่อ
ฝนไม่ตกค่ะ
ชื่อทดสอบเช็คเช็ค
สวัสดีค่ะอาจารย์โอบนะคะ
เช็คเช็คชื่อ ชื่อชื่อ
อาจารย์โอบอาจารย์มิกนะคะฝากช่องด้วยนะคะ
ชื่อ ชื่อชื่อทดสอบ
อยากซื้อตั๋วในเพจเลยนะคะในเพจขายตั๋วนะคะ
ชื่อชื่อ ไหน ชื่อชื่อทดสอบเช็คเช็ค
คุณแม่คุณแม่น้อยสวัสดีค่ะ
ชื่อ
คุณแม่น้อยโสภา
ชื่อทดสอบทดสอบ
พร้อมจวดค่ะ
ชื่อ
มาเด้อไผจิเต้นหน้าห้านพี่น้อง
ชื่อ ทดสอบทดสอบ
Hello, check two.
ชื่อชื่อ
มาเด้อใครจะเต้นหน้าห้านมาเด้อ
ชื่อ
Hello.
มาเด้อ
ชื่อชื่อ ตัวยังผมใส่อยู่ในหูอยู่แหละหลัก
Hello, check one two.
ชื่อ ชื่อชื่อทดสอบเช็คเช็คชื่อ ชื่อ เอฟเฟกต์ไปไหมจ๊ะเข้าไป ชื่อชื่อทดสอบ ชื่อ ชื่อ ชื่อทดสอบเช็คเช็ค
เดินเด้าหน้าห้านพี่น้อง
ชื่อ
อันนี้คือจอ แอล อี ดี นะคะ อันนี้คือจอ แอล อี ดี เตรียมความพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ต้องบันไดเป็นตะหัวซักบ่พี่น้อง
Hello, check one two.
ชื่อทดสอบเช็คเช็คชื่อ
ทีมงานหนอนั่งหางเครื่องนะคะ
ชื่อชื่อทดสอบเช็คเช็ค ชื่อ ชื่ออาจารย์มอนิเตอร์ ไม่พี่กุ้งครับชื่อ ชื่อทดสอบเช็คเช็ค
แม่ต้อยลืมบอก
เช็คเช็คทดสอบอีกทีสองครับชื่อ
ขนนั่นเขาไปใส่ ขนสีเขียว
ชื่อทดสอบเช็คเช็คเช็ค
มีบออยู่นี่ ปีกสีเขียวเขาเด็บะนี่
เช็คทดสอบเช็ค one เช็ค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  ชื่อชื่อ
เออเอามาเอาลงมาแน่เขียวขาว
ชื่อชื่อทดสอบเช็คเช็คเช็ค
จะเอามาใส่เพลงอันนั้นไหมรักคุณยิ่งกว่าใคร
เช็คเช็คเช็คทดสอบ้
โอ แห่งผู้ใหญ่ๆสติ
ชื่อ ชื่อ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ชื่อ ชื่อ ชื่อ
ปิดตาคุณได
ชื่อ้ชื่อชื่อชื่อ
เอาอีปอนคือสิเปะคักแท้
ชื่อชื่อชื่อทดสอบ
คือสิเปะแท้ตลกสาวดาวยั่วมื้อนี้เพิ่นมีมุกใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ชื่อ
อีแพรลี่มึงมึงเรียนอีหยังมื้อนี้ อธิบายอธิบายให้ฟังเนาะ อีหยังต่อบัดนี้โอ้ยจังเถอะเบิ่งแน่บ่ซั่นมันว่า จังเถอะหัวแน่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สาวอันสาวปอกอันกี่ชาแนล กางเต็นท์นอนกับเมียอยู่หลังบ้านพี่น้อง เออ
Hello, check one two.
ฮัลโหลเช็คเช็ค
ปูสาดรอ ปูเสือรอนะคะโอเคงั้นเจอกันนะคะทีมงานของเราก็จะเตรียมพร้อมนะคะวันนี้นะคะเตรียมพร้อม พร้อมจ้าวาสันรอชมรอชม นี่คือบรรยากาศเบื้องหลังของการทำงานนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดของพวกเราบริเฮ็ดธรรมดาได้พี่น้องเฮ็ดคักเติบอยู่
ฮัลโหลเช็ค
ยิ่งใหญ่อลังการย่านบ่คัก
ฮัลโหล
การอ่าการเตรียมงานโชว์การชุดอะไรคือเสมือนออกงานจริงเลยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ยิ่งกว่าออกงานจริงเพราะอุปกรณ์เราจะเยอะเป็นพิเศษอ่า
ฮัลโหล
แม่นค่ะบ้านบ้านสวนนิลุยจ้า
ฮัลโหล อ่าคีย์บอร์ดครับ
เพราะว่า บ้านแพ้วน่ะ คือ สถานที่มันแคบเวทีมันใหญ่เพราะว่าเขาตั้งเวทีใหญ่นะคะ ต่อไปนี้ก็คงจะแบบว่า ใช้สถานที่บ้านสวนนิลุยนะคะ อ่า รอรอจ้ารอรอจ้า
ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล
เจอกันค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
วันนี้พี่กุ้งสุภาพรมารับเชิญนะคะ
เช็คเช็คเช็ค
พี่ปอไม่ปอเอาชุดให้เราบ่
เช็ค
เสื้อแดงตัวนี้บ่ อ๋อโอเค
เจ็ดสองสามใหม่ๆก่อนเลยนะ สิได้บ่บ่ได้เปลี่ยนเป็นขาเดียว ฮัลโหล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 
แบ่งบักกันลองเหรอแม่นบ่ โอเค
อ่ะคีย์บอร์ด
วันนี้พระเอกหนุ่มหล่อของเราน้องโจกับน้องเต้ยนะคะร้องเพลงคู่กันด้วยนะคะ วันนี้มีพี่กุ้งสุภาพรสายรักนะคะพี่กุ้งสุภาพรสายรักมารับเชิญนะคะ อ่าแล้วก็มีการจอยกับทีมงานของเราด้วยนะคะรับรองว่ามวลมั่นกันอย่างเต็มที่และพรุ่งนี้นกพงศกรน้องยูกิหมอลำนามวิหกนะคะมารับเชิญ และก็พรุ่งนี้จะมีการประกวดมิสแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะมิสแสงทองฟินแลนด์ถ้าผู้ใดพลาดนี่รอบนี้บอกเลยว่าจะบ่ได้ชมอีหยังที่บ่เคยเห็นเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็อ่ารอเข้าในกลุ่มได้เลยหรือว่าใครที่ซื้อไม่ทันก็ รอชมซื้อวันนี้ก็ได้แต่ว่ารอชมอาจจะอาจจะได้เข้ากลุ่มช้าเพราะว่าเรา เราอ่าเขาบ่ได้ปิดขายตั๋วเขาเปิดตลอดแต่ว่าถ้าผู้ใดโอนหลังสี่โมงก็ต้องทำใจว่าอาจจะได้เข้ากลุ่มช้าหรือว่าจะได้รอเบิ่งไลฟ์สดมื้ออื่นแล้วก็รอเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะคะใครที่ดูไม่ทันก็สามารถชมย้อนหลังได้นะคะเริ่มหนึ่งทุ่มประมาณหนึ่งทุ่มสิบห้าค่ะประมาณหนึ่งทุ่มสิบห้านะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ ทีมงานของเราตอนนี้ก็ขมักเขม้นในการเตรียมตัวนะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย